ในอย่างในเรื่องพวกนี้เคยคิดบ้างไหมว่ามันจะถึงจุดนั้นและ
โอ้ยเคยอยู่แล้ว
แล้วบอกกับครอบครัวยังไงบ้างลูกก็ยังเล็กอยู่เลยครับ
ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่ตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะตัดสินใจตั้งพรรคก็รู้อยู่แล้ว
แล้วคุยกับ
ว่า end game มันมีโอกาสอย่างนี้คืออย่างนี้ผมคุณต้องเข้าใจผมเนี่ยมีทรัพย์สินเป็นพันล้านนะคุณไปดูก็ได้แจ้งกกตไปแล้วใครจะไปดูทรัพย์สินว่าผมมีเท่าไหร่ก็ไปตรวจสอบได้หมดไม่ได้เป็นความลับอะไร
ครอบครัวยังไงฮะ เออ
ดังนั้นต่อให้ผมติดคุกเนี่ย ลูกผมสี่คนก็ยังจะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพมากกว่าคนอื่นอีกเป็นล้านคน ถึงแม้เขาจะไม่มีพ่อ ถ้าผมติดคุกลูกชายผมวันนี้อายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบ กำลังจะเป็นวัยรุ่น เขาจะไม่ได้คนที่คอยปรึกษาผมจะไม่สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ ลูกคนที่สองของผมเป็นคนที่มีศักยภาพมากแก่นแก้ว แต่ฉลาดหัวไว วันนี้เขาอายุเออแปดปี นะครับถ้าผมติดคุกไป ผมคงจะไม่ได้มีโอกาสดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากกว่านี้ คนที่สามของผม ยังเด็กอยู่ผมจะไม่ได้สอนเขาเตะฟุตบอล คนที่สี่เพิ่งแปดเดือนเก้าเดือน ผมจะไม่ได้สอนให้เขาขี่จักรยาน แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มมหาศาล กับเส้นทางที่เราเลือก
อืม
ถ้าคนที่มีต้นทุนทางสังคมอย่างผม ไม่ทำ และหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สังคมไทยมันเดินทางมาถึงนี่ก็คือคนที่มีต้นทุนทางสังคมไม่กล้ายืนยันสิ่งที่ถูกต้อง สังคมมันถึงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าผมไม่ยืนยันอีกคนมันใครจะไปยืนยันอ่ะ นะฮะดังนั้นถ้าคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นการทำลายล้างสังคมเอาผมติดคุกเลย ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมทำคือการทำลายสังคมคือการทำให้ประเทศแตกแยกเอาผมติดคุกเลยแต่ถ้าคุณมีความฝันเหมือนกับผม อยากให้สังคมไทยเป็นประชาธิปไตย อยากให้สังคมไทยเป็นนิติรัฐทุกคนเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย ถ้าอยากให้สังคมไทยลดความเหลื่อมล้ำ คนมีแบ่งคนจนบ้าง ถ้าอยากให้สังคมไทยไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกคุณกับผมฝันเหมือนกัน ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ลงทุนสิ ลงทุนด้วยต้นทุนทางสังคมที่คุณมีประกาศจุดยืนของคุณสิลุกขึ้นต่อสู้ร่วมกันสิเพราะถ้าคุณไม่ทำคุณกำลังทิ้งภาระนี้ให้ลูกหลานคุณทำถ้าทุกคนไม่ทำมันจะไม่เกิดขึ้นและลูกหลานของคุณก็จะอยู่ในสังคมที่เฮงซวยอย่างนี้ต่อไป
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าไม่มีคนทำเลยไม่มีใครกล้ายืนยันในสิ่งที่ถูกต้องเลย การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
ที่เรามาถึงตรงนี้เพราะคนที่มีต้นทุนทางสังคมขี้ขลาด ไม่กล้าแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ถูกต้อง
ครับ
ผมไม่เป็นคนอย่างนั้น